ผมอยากหยุดเราก็แตะไปหนึ่งครั้งปึ๊บมันก็หยุดให้เรา อยากจะรีเซ็ตให้เป็นศูนย์ทั้งหมดก็แตะสองครั้งปึ๊บปึ๊บ ก็จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมด อยากจะเก็บ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีติดตั้งนาฬิกาจับเวลาเดินหน้าและถอยหลัง ให้แสดงได้ทุกที่ที่อยู่บนหน้าจอมือถือของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store หลังจากนั้นแตะที่ช่องค้นหา แล้วก็พิมพ์คำว่า Floating Timer F L O A T I N G เว้นวรรค T I M E R แล้วก็ค้นหาปึ๊บ ตัวแอปก็คือตัวนี้นะครับ Floating Timer แตะเข้าไปปึ๊บ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแตะคำว่าเปิด มาถึงหน้านี้ก็จะมีสองหัวข้อนะครับ Countdown ก็คือการนับถอยหลัง Stopwatch ก็คือการจับเวลาเดินหน้านะครับ เรามาดูอันอันแรกก่อน Countdown คือการนับถอยหลังนะครับ เริ่มตั้งแต่จับเวลาตั้งแต่เป็นนาทีอันแรกเลย minute นะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็แตะเข้าไปปุ๊บ จะตั้งเวลาเป็นกี่นาทีนะครับ สมมุติเป็น หนึ่งนาที อ่านะครับ ต่อไป minute จะถอยหลังสักกี่นาทีนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ สักกี่วินาทีนะครับ เอาเป็นสิบวิ หลังจากนั้นกด เรียบร้อยครับปึ๊บ อ่า ตอนนี้เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการนับถอยหลังเป็นจำนวนหนึ่งนาทีสิบวินาทีนะครับ Vibration ก็คือการสั่น Sound ก็คือเสียง Create ก็คือสร้างนะครับ แตะคำว่าสร้างครับปึ๊บ โอเค ใช้งานครั้งแรกจะให้เราทำการตั้งค่านะครับ แตะที่ Go to Setting ปึ๊บ โอเค อนุญาตให้สิทธิ์ครับ ปึ๊บ อ่า หลังจากนั้นนะครับผมอนุญาตให้สิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็ back กลับ ปึ๊บ อ่า นะครับผม แล้วก็มาแตะคำว่า create อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ ก็จะมีไอคอนลอยนะครับ ปรากฏอยู่ด้านบนนี้นะครับ แตะปุ่ม Home ปึ๊บ นี่ครับ ไอคอนลอย สามารถที่จะแตะไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะจับเวลา ตัวเนี้ยสามารถอยู่ได้ทุกที่บนหน้าจอมือถือของเรานะครับ นะฮะ อยู่ที่ไหนมันก็จะตามไป นะฮะ สำหรับเจ้าตัวจับเวลานะครับ เข้าไปที่แอป Chrome มันก็จะตามเราไปด้วยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะ มันจะตามเราไปทุกที่แหละพูดง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ คราวนี้ถ้าเกิดอยากจะใช้งานอ่ะ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่หนึ่งนาทีกับสิบวิใช่ไหมครับ เราก็จับเวลาถอยหลังเราก็แตะไปเลยหนึ่งครั้งปุ๊บ ตอนนี้ก็จะเริ่มจับเวลาถอยหลังแล้วนะครับเนี่ยฮะ จะนับถอยหลังแล้ว ถ้าเกิดเราอยากจะแบบว่าอยากจะ pause หรือว่าหยุดชั่วคราวนะครับ เราก็แตะไปหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะหยุดให้เรานะครับ เวลาก็จะหยุดนะครับ อยากให้จับเวลาถอยหลังใหม่เราก็แตะเข้าไปปุ๊บ มันก็จะถอยหลังไปจนกว่าที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือหนึ่งนาทีสิบวินาทีนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ ห้าสิบกว่าวินาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองดูซิว่าเวลานับถอยหลังจบแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลย สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่า โอเค มันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ มีเสียงแจ้งเตือนแล้วก็มือถือก็จะสั่นนะครับ เวลาปิดแล้วก็แตะหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะเก็บนะครับ เวลาเราจะเก็บเราก็แตะค้างไปที่ไอคอนนาฬิกาตั้งเวลา หลังจากนั้นก็รูดลงมาใส่ถังขยะปุ๊บ เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม โอเค คราวนี้เรามาดูวิธีการจับเวลาเดินหน้านะครับ เราก็เข้าไปที่แอป Floating Timer ครับ เรามาดูในส่วนของ Stopwatch นะการจับเวลาเดินหน้า แตะ Create ครับ ปึ๊บ ก็จะมีตัวไอคอนลอยนะครับ อยู่บนหน้าจอเรานะครับ ออกจากหน้าจอนี้กดปุ่ม Home โอเค เช่นกันครับ ไปที่ไหนมันก็จะติดตามเราไปทุกที่ อยู่บนที่ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ เข้าไปที่ Google Chrome ก็จะตามมาเช่นกันนะครับผม นะฮะ อ้าว สำหรับวิธีการใช้งานสำหรับจับเวลาเดินหน้านะครับ คุณผู้ชม ง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับจับเวลาถอยหลังนะครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ เราก็แตะไปที่โต๊ะตัวไอคอนเลยปุ๊บ มันก็จะเดินหน้านะครับนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราอยากจะหยุดชั่วคราว เราก็แตะไปหนึ่งครั้ง เจ้าที่ไอคอนนะครับ ปุ๊บ เจ้าตัวจับเวลาก็จะหยุดนะครับ อยากให้เดินต่อก็แตะหนึ่งครั้งครับ ปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะเดินหน้าต่อนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราอยากให้รีเซ็ตกลับเป็นศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะฮะ ศูนย์ศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็แตะสองครั้ง ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ก็จะกลับเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เดินต่อและ แตะหนึ่งครั้งก็เดินต่อ ถ้าเกิดเราอยากจะเอาเก็บนะครับ ก็แตะค้างจะมีถังขยะรองรับปั๊บ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม วิธีการใช้งานก็จะมีหลักๆสองอย่างคือนับถอยหลังกับนับเดินหน้านั่นเอง และนี่ก็คือวิธีติดตั้งนาฬิกาจับเวลาเดินหน้าและถอยหลัง ซึ่งสามารถอยู่ได้ทุกที่ที่อยู่หน้าจอบนมือเอ่ออยู่ที่หน้าจอมือถือของเรานั่นเองนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ